สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกับรถ Hyundai Starex นะครับที่ใส่ช่วงล่าง Ozy มาเป็นเวลานานแล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยลูกค้านำรถเข้ามาเพื่อนำมาเช็คความเรียบร้อยนะครับผมโช้คอัพคู่หน้าเนี่ยต้องบอกว่ามีคราบน้ำมันออกมานะครับผมเกริ่นก่อนครับว่าคันนี้เนี่ยติดตั้งชุดช่วงล่าง Ozy มาเป็นเวลามานานกว่า 4 ปีแล้วนะครับผมวันนี้เข้ามาเนี่ยเอามาตรวจเช็คนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราจะทำการถอดโช้คอัพนะครับเข้าไปเช็คในห้องโช้คนะครับผมขั้นตอนการตรวจสอบขั้นตอนการ maintenance การ service ต่างๆเนี่ยมีขั้นตอนในการทำอะไรไงบ้างเดี๋ยวตามไปชมครับ แล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในห้องประกอบโช้คเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเราอยู่กับคุณมงคลหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยเห็นหน้าค่าตามาก่อนในคลิปก่อนๆที่ผ่านมานะครับผมในเรื่องของคอนเทนต์เรื่องของช่วงล่างในส่วนของแหนบนะครับผมวันนี้เนี่ยเดี๋ยวคุยกับทางคุณมงคลหรือคุณอามงคลนะครับว่าในตัว H1 หรือ Hyundai Starex ตัวนี้นะครับที่ใช้งานโช้คมานานแล้วเนี่ยขั้นตอนการ service เนี่ยมีอะไรไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราจะไล่เป็นทีละจุดๆเลยแล้วกัน ขั้นตอนในการ service อะครับเรามีขั้นตอนอะไรไงบ้างครับผมเริ่มจากขั้นตอนแรกก่อน
ช่วงล่างของรถเนี่ยจะเจอสภาวะอะไรที่หลากหลายมากเลย ไม่ว่าจะเป็นน้ำเป็นฝุ่นละออง เป็นขี้โคลนขี้ดินเศษหินนะครับ แล้วก็การทำงานของช่วงล่างเนี่ยจะทำงานตลอดเวลาหรือทุกครั้งที่รถวิ่ง ความเสื่อมของช่วงล่างเนี่ยต้องเกิดขึ้น พอถึงเวลาหนึ่งเราต้องทำการ service นี่หลายๆท่านถามครับเมื่อไหร่ถึงจะทำการ service นะครับเราก็เลยประมาณการให้ลูกค้าว่าถ้าอย่างน้อยๆเนี่ยสักประมาณสัก 3 ปีอันนี้โดยประมาณก่อนนะครับผมมาทำการ
ครับ
rework maintenance เขานะครับผมหรือเรียกว่า reval นะครับ
อ่า
ทีนี้ในการ reval ของเราเนี่ยจะมีขั้นตอนเหมือนกันครับกับรถทุกรุ่นทุกประเภทในผลิตภัณฑ์ของ Ozy เลยนะครับก็จะเริ่มต้นจากการที่เราจะดูจากสภาพภายนอกก่อนนะครับว่าสภาพภายนอกเนี่ยมีร่องรอยอะไรมาบ้างเช่นร่องรอยการรั่วซึมตรงไหนจุดไหนบริเวณไหนนะครับผมเช่นรอยต่อบริเวณคอแกนคอโช้คหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมนะเราก็ทำการดูในเบื้องต้นเพื่อจะบันทึกแล้วเอามาทำการแจ้งกับทีมที่ทำการ service หรือว่าทำการ maintenance ครั้งนี้นะครับเพื่อเขาจะได้รู้จุดที่ชัดเจนตรงประเด็นเลยนะครับผมก่อนที่จะมาแน่นอนต้องทำความสะอาดก่อนนะครับเพราะผ่านการใช้งานไปแล้วเนี่ยสภาพของโช้คเองอาจจะมีสิ่งสกปรกแปลกปลอมเข้ามาถ้าเราไม่ทำการสะอาดก่อนเนี่ยสิ่งแปลกปลอมนั้นน่ะอาจจะหลงหลุดเข้าไปในสู่ภายในระบบของเราได้
ครับ อ่า
ซึ่งยังมีผลต่อชิ้นส่วนหลักๆของเราเช่นแกนซีลหรือ O-ring ภายใน
ก็คือว่าขั้นตอนแรกเนี่ยต้องบอกว่าเราทำความสะอาดสิ่งสกปรกภายนอกก่อนพวกเศษขี้ดินเศษฝุ่นที่มันเข้าไปอยู่ตามร่องต่างๆของโช้คฝุ่นหรือว่าเศษขี้ดินตัวนี้นะครับผมถ้าสมมติว่ายังคงอยู่ในตัวซอกต่างๆของตัวช่วงล่างนะครับผมมันสามารถที่จะเป็นปัจจัยหนึ่งที่สามารถทำให้ตัวซีลของโช้คเนี่ยรั่วได้นะครับผมหลังจากขั้นตอนแรกเสร็จปุ๊บขั้นตอนที่2เราทำไงครับอามงคล
ครับ ครับ ครับผม ครับ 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 ครับผม หลังจากที่ขั้นตอนแรกผ่านการทำความสะอาดภายนอกเสร็จแล้วมาถึงขั้นตอนที่2ก็คือขั้นตอนของการเปิดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปิดด้วยใช้เครื่องหรือเปิดด้วยมือจะเปิดด้วยมือก็คือพวกฝาต่างๆเนี่ยเราสามารถที่เปิดได้เกลียวฝาเนี่ยมีร่องรอยอะไรบ้างไหมนะครับผมนะฮะหลังจากที่เราเปิดภายนอกเสร็จแล้วทีนี้มาถึงเปิดภายในแล้วต้องใช้เครื่องแล้วเครื่องที่เราได้เห็นเมื่อสักครู่นี้ในการเปิดก็คือต้องใช้เครื่องในการกดเพราะว่า เนื่องจากโช้คเนี่ยมันมีแรงดันไม่สามารถที่จะใช้เปิดด้วยมือได้แล้วต้องใช้อุปกรณ์ก็คือเครื่องจักรของเราเนี่ยในการเปิดนะครับอย่างหนึ่งเพื่อความปลอดภัยด้วยนะครับพอทำปลายเปิดมาเสร็จปุ๊บเราก็ต้องมาดูว่าชิ้นส่วนหลักๆของเราเนี่ยนะครับยังปกติอยู่ไหมเช่นแกนมีร่องรอยของรอยขูดขีดไหมเพราะว่า2จุดเนี่ยจะเป็นปัญหาหลักเลยซึ่งจะทำให้เกิดการรั่วซึมได้นะครับเมื่อเราใช้ไปก็ต้องตรวจดูว่าเมื่อใช้งานไปแล้วยังโอเคไหมล่ะที่จะทำการต่อพอเปิดมาเสร็จแล้วถึงจะเอาไปทำความสะอาดจะเป็นขั้นตอนต่อไปครับ
ครับ อืมครับ อืม โอเค นะครับมาในส่วนของขั้นตอนที่3นะครับผมก็ทำยังไงบ้างนะครับตัวนี้
ครับ ขั้นตอนที่3ของเราเนี่ยหลังจากที่เราทำการถอดจากเครื่องก็จะถึงขั้นตอนเอาชิ้นส่วนตรงนี้ไปทำการล้างแล้วทีนี้ล้างของเราเนี่ยไม่ได้ล้างเหมือนภายนอกแล้วเราจะล้างจากภายในเลยการล้างของเราเนี่ยเราใช้น้ำยาในการล้างที่เราเรียกว่า solvent เป็นน้ำยาทั่วๆไปอยู่แล้วแต่ของเราเนี่ยจะใช้เกรดที่สูงมากเป็นพรีเมียมเลยเป็นน้ำยาที่ใช้เฉพาะเพราะอะไรเพราะน้ำยาที่เราเลือกใช้เนี่ยเกรดเนี่ยนะครับ
ครับ อ่า
solvent ชนิดนี้เนี่ยเป็น solvent ที่ไม่ทำลายถ้าในกรณีมีการตกค้างหรือล้างไม่หมดเลยทำนองนี้นะครับก็ไม่ทำลายพวกชิ้นส่วนหลักๆเช่นซีลหรือ O-ring รวมทั้งจะไม่รวมตัวกับพวกน้ำมันด้วยนะครับมันจะแยกค่อนข้างชัดเจนทีนี้เมื่อทำการล้างตรงนั้นเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็ถือโอกาสตรงนั้นเนี่ยตรวจชิ้นส่วนไปด้วยเพราะมันจะล้างค่อนข้างละเอียดมากเช่นวาล์วเองเนี่ยมันจะมีซอกหลืบค่อนข้างเยอะเราก็ทำการล้างวาล์วเนี่ยให้คราบสกปรกเนี่ยออกมาหมดเลยเวลาเราเอามาประกอบใหม่ปุ๊บน้ำมันใหม่เนี่ยการ flow ของน้ำมันเนี่ยเขาจะได้เหมือนกับเราทำใหม่ๆตอนที่เราประกอบซื้อของใหม่เลย
ครับ
อันนี้คือกระบวนการของขั้นตอนที่3ก็คือขั้นตอนการล้าง solvent นั่นเอง
หลังจากขั้นตอนที่3เสร็จปุ๊บล้างเสร็จเพื่อจะดูว่ามันมีสิ่งแปลกปลอมติดอยู่ตรงไหนอะไรไงบ้างแล้วขั้นตอนต่อไปทำไงบ้างครับผม
ใช่ หลังจากที่เราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก็มาถึงขั้นตอนที่4แล้วทีนี้เราจะประกอบกลับและตามมาตรฐานของ Ozy แล้วนะครับเนื่องจาก part number ของโช้คอัพเนี่ยมันมีหลาย part number นะครับในแต่ละ part number เนี่ยเขาจะมีมาตรฐานในการประกอบนะครับแต่เนื่องจากว่าครั้งนี้ทำการ rework หรือ maintenance revalve
ครับ
เราก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนวาล์วอะไรแล้วถ้าในกรณีที่ลูกค้าเขาไม่ได้ request มาว่าต้องวาล์วนุ่มหนึบมากอะไรเนี้ยเราถือว่าปกตินะครับจุดที่ประกอบเนี่ยก็คือทางทีมช่างนะครับเขาก็ทำการเตรียมเพื่อจะทำการประกอบนะครับเชิญทางนี้ได้เลยครับผมการประกอบของเราเนี่ยนะครับก็คือเริ่มต้นจากชิ้นส่วนในแต่ละชิ้นเนี่ยนะครับทีมช่างของเราเนี่ยถ้าทำการตรวจเช็คอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันนะคือการเช็คเนี่ยเราเช็คแทบจะทุกขั้นตอนของการ rework เลยนะครับไม่มีขั้นตอนไหนที่หลุดไปเพราะว่าประกอบเข้าไปเนี่ยต้องดูก่อนว่าชิ้นส่วนที่เราจะประกอบใหม่เข้าไปเนี่ยจะต้องไม่เกิดเอฟเฟกต์หรือเกิดผลเสียกับตัวชิ้นส่วนเดิมๆนะครับเช่น O-ring อย่างเงี้ยฮะเราเปลี่ยนใหม่เข้าไปแล้วนะครับพวกเข็มขัดต่างๆเนี่ยเราเปลี่ยนใหม่เข้าเรียบร้อยแล้วนะครับโดยที่ตัวลูกสูบเองก็ยังอยู่ในสภาพที่ปกตินะครับตัวหลอดไกด์เองนะครับตอนที่เราจะเปลี่ยน O-ring นะฮะเราก็ต้องดูว่ามีร่องรอยไหมนะครับมีความคมจากการใช้งานมาหรือจากการถอดประกอบของเราเองหรือเปล่านะครับซีลนะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับนะฮะ การใส่เข้าไปของใหม่เนี่ยก็ต้องดูว่าใส่ลงในตำแหน่งที่พอดีนะครับไม่เขาเรียกอะไรฮะไม่เผยอขึ้นมาฮะอยู่ในตำแหน่งของเขาคือราบเรียบนะครับพร้อมที่จะเอาไปประกอบนะครับตัวแกนเองซึ่งจะมีตัววาล์วอยู่นะครับแล้วก็จะทำการดูว่าวาล์วที่เราล้างมาเนี่ยยังมีคราบสกปรกอะไรหลงเหลืออยู่ไหมฮะสะอาดมากเลยนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนของการที่จะประกอบกลับเข้าไปให้เหมือนเดิมแล้ว
ไม่เยอะ ก็หลังจากที่ขั้นตอนที่ผ่านมาก็คือว่าเติมน้ำมันเสร็จขั้นตอนต่อไปเราจะทำในส่วนไหนครับ
ซึ่งขั้นตอนสุดท้ายก็คือการเติมแก๊สนั่นเองแก๊สที่เราเติมก็คือแก๊สไนโตรเจนนะครับเราจะทำการเติมแก๊สก็คือขั้นตอนของการเติมแก๊สด้านนู้นนะครับผมเดี๋ยวขอเชิญทางนี้นะครับซึ่งจะเป็นกระบวนการสุดท้ายของการประกอบโช้คแล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับสำหรับรุ่นอื่นๆก็จะมีวิธีการ
ครับผม แตกต่างกันไป
แตกต่างกันออกไปนะครับในแต่ละรุ่นอันนี้ก็เป็นการตรวจสอบรอยรั่วนะครับนะฮะว่าหลังจากที่เติมแก๊สแล้วเนี่ยซีลเราที่ใส่เปลี่ยนไปใหม่ O-ring ที่เปลี่ยนไปใหม่เก็บแรงดันอยู่ไหมก็ทำการเช็คด้วยน้ำยาเช็ครั่วนะฮะ
ซึ่งน้ำยาเช็ครั่วตัวนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่ามันรั่วมันจะเกิดฟองขึ้นมาเลยฟองฟอดเลย
เป็นฟองออกมาเลยเป็นฟองออกมาเลยจากนั้นก็จะทำการปิดตรงท้ายนะครับที่เป็นจุดเติมนะครับเพื่อไม่ให้สิ่งสกปรกเข้าไปฝังอยู่ในจุดเติมอันนี้ก็คือเสร็จสิ้นกระบวนการ maintenance หรือว่า re-maintenance ครั้งนี้แล้วนะครับต่อจากนี้ไปก็เป็นเรื่องของกระบวนการที่เอาไปประกอบกับฐานเพื่อจะประกอบเข้ากับตัวรถแล้วนะครับผมโอเค
ครับผมก็เดี๋ยวขั้นตอนการประกอบการ maintenance โช้คเนี่ยก็จะคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าลักษณะการติดตั้งของเจ้าโช้คปรับ 32 ที่ติดตั้งกับ Hyundai Staria หรือ H1 ตัวนี้นะครับเป็นยังไงติดตามชมครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเนี่ยจะเป็นขั้นตอนของการติดตั้งบนรถแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าลักษณะการติดตั้งชุดช่วงล่าง Ozy สำหรับ Hyundai h1 Starex ตัวนี้เป็นยังไงนะครับผมคุณมงคลจะแนะนำวิธีการติดตั้งให้ครับเดี๋ยวไปชมกันครับ
หลังจากที่เราได้การทำการประกอบโช้คจากในห้องประกอบมาเรียบร้อยเนี่ยนะครับก็จะมาถึงที่จุดที่เราต้องเอามาประกอบกับรถแล้วก็คือการติดตั้งและการติดตั้งจริงนะฮะการติดตั้งจริงแล้วนะก็คือเอามาประกอบร่วมกันระหว่างตัวโช้คเองกับตัวฐานโช้คเองแล้วก็ตัวคอยสปริงนะครับตรงนี้จะมีวิธีการประกอบนะครับเพื่อจะปรับศูนย์ให้ได้ตามระยะมาตรฐานของการตั้งศูนย์ของเราด้วยนะครับผมเชิญครับดูระดับของมุมนะที่จะวางคอยสปริงนะครับ
การติดตั้งแล้ว ตัวนี้จะเป็นฝาบ่าเบ้าโช้คของเดิมติดรถนะครับผม
ครับผมซึ่งจะมีลูกปืนอยู่ตรงนี้นะครับนะฮะหลังจากที่เราประกอบเป็นชุดสำหรับพร้อมที่จะติดตั้งเข้ากับรถแล้วเนี่ยนะครับเราก็เอาชุดที่ประกอบพร้อมแล้วเนี่ยนะครับชุดนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวโช้คคอยสปริงฝาว่าบนนะฮะซึ่งเราทำการแก้ไขปัญหาการไหลนะไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายหรือขวาแต่ส่วนใหญ่ฮุนไดเนี่ยจะเจอไหลซ้ายนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการติดตั้งนะครับที่ตัวรถจริงๆเลยนะครับผม
และเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับขั้นตอนการ Service การ Maintenance แล้วก็ขั้นตอนการติดตั้งนะครับผมเทคนิคการติดตั้งต่างๆเนี่ยก็จะเป็นตามที่ทางคุณมงคลได้แจ้งเลยนะครับผมสำหรับท่านใดนะครับผมที่มีข้อสงสัยในเรื่องของว่า Feeling ของโช้คเนี่ยจะเปลี่ยนไปจากเดิมไหมหลังจาก Maintenance หรือว่า Revalve ไปแล้วที่ Ozy นะครับมีการเก็บสเปคของรถลูกค้าทุกคันนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณลูกค้ามั่นใจได้ครับว่า Feeling รถของท่านนะครับเมื่อผ่านการ Maintenance ไปแล้วความรู้สึกในการขับขี่ก็ยังได้เหมือนเดิมอยู่ สุดท้ายนี้นะครับ ผมต้องขอฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับทีมงาน แล้วก็เพื่อคลอดคลิปคอนเทนต์ออกมาเรื่อยๆนะครับผมขออนุญาตฝากช่องทางโซเชียลมีเดียของเรานะครับ ทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram หรือว่า Line Official Account นะครับผมหรือสำหรับท่านใดนะครับไม่สะดวกในการพิมพ์นะครับผมสามารถที่จะยกมือถือโทรหาเราได้เช่นกันครับที่เบอร์ 02-563-4433 นะครับ สามารถติดต่อตัวแทนจำหน่ายของ Ozy Suspension ใกล้บ้านท่านได้เช่นกันครับผม ผมขออนุญาตฝากไว้นะครับกับ Ozy Suspension รู้จริงเรื่องช่วงล่าง ปรับแต่งได้ด้วยความรู้สึก สวัสดีครับ